ครับตอนนี้ก็เรากำลังเดินทางเข้ามาใน ตำบลตบหู ที่บ้านโพไซซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายในการเดินทางของเราในครั้งนี้ ก็อยากจะเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าประวัติความเป็นมาของตำบล ตบหูหรือบ้านโพไซตรงนี้มีที่มาที่ไปพันปลือ ในอดีต ผู้บรรยายก็เคยมาครั้งหนึ่งก็อยากจะอ้างชื่อของ ท่านอาจารย์จรัญ สังวิสุทธิ์ในสมัยเมื่อ10 ปีที่แล้วก็เราเคยมาที่นี่ สมัยนั้นก็ได้ขับรถกันมาในงานแต่งงานของคุณครูพร หรือว่าคุณครูโลกดินที่เราเรียกกันตามภาษาบ้านน้ำขาว ถึงท่านครั้งนี้ท่านก็ได้มาเป็นเจ้าภาพต้อนรับเราอยู่ด้วย ในสมัยนั้นในความประทับใจครั้งแรกที่ได้เข้ามาพักที่บ้านโพไซ ก็เรามานอนในลักษณะของโฮมสเตย์พันนี้แหละพันที่เรามานอนในคืนนี้ ก็ คืนนั้นคนตกเหย ก็ปรากฏว่ากลางดึก ก็พวกเราที่มานอนอยู่4-5 คนนั้นไม่มีผ้าห่ม ก็ในช่วงกลางดึกเรายกขึ้นนั่งนอนไม่หลับก็ปรากฏว่ามีผ้าห่มลอยมาในลักษณะที่ว่าโดยความหวังดีไม่ใช่ลอยมากลางอากาศเลยนะก็มีเสียงพูดตามผ้าห่มมาว่า ผ้าห่มเด็กน้อย นั่นคือความประทับใจที่ว่าเรายังฝังใจกันอยู่โดกลุ่มเท้าครั้งนี้ ในการเดินทางครั้งนี้ก็ไม่มีโอกาสได้ลาวในบนรถแต่ถือว่าเป็นความประทับใจที่ได้เดินทางเข้าสู่บ้านโพไซ ถึงในบ้านโพไซนี่หลายคนประทับใจว่าใช่ชื่อตำบลตบหูจากตำบลตบหูนี่จากอ่านที่ว่าได้ไปเลยในข้อมูลนั้นในข้อมูลของไอ้ไทยตำบล .com เขาแจ้งว่าเนื่องจากว่าในภาคอีสานนั้นในภาคอีสานในอำเภอเดชอุดมในอำเภอต่างๆของจังหวัดอุบลราชธานีนี่เป็นที่แห้งแล้งจะมีหนองน้ำมาก เขาบอกว่าในสมัยอดีตเนี่ย หนองน้ำพวกนี้พอช่วงฤดูแล้งนี่จะมีการแย่งกันแย่งน้ำกันแย่งปลากัน หากินก็เลยมีการตบกันตบตีหมายถึงว่าตบตีคือตบหูกัน แต่ว่าจากการที่ไปพูดคุยกับอบต.ทวินโบราณซึ่งท่านก็ได้ให้มา ให้ข้อมูลอยู่ในการทั่วครั้งนี้ด้วย ท่านบอกว่าไม่ใช่แย่งเอเล้งน้ำกัน
ให้ที่พัก กับพวกผมนะครับที่มาจากสงขลาในวันนี้นะครับ
แต่ว่าเป็นเรื่องของคนหูหนวกท่านบอกว่า
ไม่ทราบว่าน้องพร
เป็นเรื่องของคนหูหนวกที่เวลาเล้งแล้วเนี่ย
บอกหรือยังมีใครมั่งที่เป็นเจ้าของบ้านมารับของที่ระลึกจากพวกผมด้วยนะครับ
ต้องเอามือเคาะหัวก่อนเพราะว่าถ้าไม่เคาะหัวคือเล้งไม่ได้ยิน
มีบ้านใครบ้าง
ตรงนี้ก็เป็นความคลาดเคลื่อนไม่ทราบว่าเป็นเรื่องการให้ข้อมูลของไอ้ไทยตำบล
เจ้าของบ้าน
.com หรือว่าเป็นเรื่องของประวัติความเป็นมาแต่ว่าถ้าเล้งในเรื่องของความน่าเชื่อถือ
ไม่ใช่บ้านที่เราพักนะครับ มีบ้านใครบ้างไม่ทราบ
ก็คิดว่าอบต.
ผมชื่อ
ทวินท่านก็ให้ข้อมูลได้ค่อนข้างชัดเจน
อาจารย์อภิศักดิ์ช่วยแล้วก็บ้านอาจารย์ประสบนะครับ
ถึงใน บ้านโพไซตำบลตบหูตรงนี้ ก็ถ้าจากเราศึกษาประวัติความเป็นมาแล้วนี่ปรากฏว่าที่นี่เป็นแหล่งของศิลปิน
อยู่ใต้เราตก ครับ เชิญอาจารย์พิศักดิ์เชิญอาจารย์ประสบ
ก็ บานเย็นรากเกณฑ์
พิทักษ์
อดีตของท่านก็คือเคยอยู่ที่นี่
ขึ้นเวทีด้วย
ก็ท่านก็เป็นญาติของอบต.ทวินโบราณแต่ว่า หมอลำอบต.ไม่ใช่ หมอลำคือบานเย็นรากเกณฑ์นั้นก็ไม่ได้ลบมาที่บ้านโพไซ แต่ว่าถ้าแหลงแล้วก็คือที่นี่เป็นหมู่บ้านของศิลปิน ครับ ก็หลังจากที่ว่าได้อาบน้ำอาบท่ากันเรียบร้อยแล้ว ในภาคกลางคืนก็พี่น้องบ้านโพธิ์ไทรก็ได้จัดพิธีต้อนรับ แล้วในเวลาเดียวกันเราก็ได้จัดเตรียมของที่ระลึกไปมอบให้กับเจ้าบ้าน หรือว่าเรียกว่าพ่อใหญ่ที่ได้จัดที่พักให้กับพวกเรา ถึงหลังจากนั้นก็ขอขอบคุณอาจารย์วาสนา สังข์วิสุทธิ์ ท่านก็ได้มีสัญชาตญาณของศิลปินเหมือนกัน ลูกใต้บ้านเรา ก็ได้เตรียมม้วนเทปไป ไม่มีการนัดหมายกัน พอไปถึงที่นู่น ถึงพี่น้องบ้านโพธิ์ไทรบอกว่า อยากอีแลโนรามั่งเลย ก็ว่าพวกเราไปแล้ว ไปแลหมอลำซิ่งแล้วนะ ก็ปรากฏว่าอาจารย์วาสนานี่ท่านก็ได้เตรียมม้วนเทปเป็นเพลงหนัง เป็นเพลงโนราไปกัน ท่านก็ขึ้นไปวาดลวดลาย วาดลีลา แข่งกับหมอลำซิ่งด้วย
ใจอดทน มาจากบ้านนา เดินฝ่าความ น้ำใจของทุกคน กันหลายกับใครมียศศักดิ์น้องเคยรู้จักเอาใจยากใจแข็ง จึงเป็นไพ่เจ้า ตาบอดนี้เลยเนาะ มองน้องก็ต้องมองทางอ้ายขับมอเตอร์ไซค์ห่างมาจอดปักซอย ใจสีหอมให้อายท้องเต็มที่ใจสีหอมให้อายท้องเต็มที่ตัดสินใจเทื่อนี้
การจากไป พ่อแม่นางไปบวชเป็นสามเณร อาศัยเงา ผ้าเหลืองร่มเย็น
ก็รออย่างนี้หากมีไว้คาเคลียอยากจะเป็นไม้เดียวหล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่ถ้าเมียไม่มีก็จะมีตราเสียดายเงินน้อย ไม่น่าพกเมียมา พกเมีย พกเมียมาได้เหรอ พกเมียมาได้เหรอเนี่ยพกเมียมาได้เหรอ พกเมียมาได้เหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ก็พกเมียมาดู
มาเด้อมาเด้อมาตุ้ม มาเด้อมาเด้อมาตุ้มตุ้มกับผมได้มาลองมาแอวกับผมได้มาลองมาแอวเสียงเต้าเต้ากาไฟมือดีมือดีโอ้ยมือดีมือดีได้มาลองเป็นสายงานของกาไฟบานลูกหลานลำสิงมันเป็นทั้งศิลป์สายงานวันดีสุขีสุขีให้ดีด้วย ให้ดี ขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอื้อยอ้ายชายยิ่งเฮาสุผู้สุคน อยู่ใส่กะสินำไป ไปพวกนี้เอาเจ้าเป็นผู้ตูลุงเอ้ยเจ้าผู้บ่ดอกไม้ ดอกไม้โอ้ดอกไม้ดอกไม้สงสารอายแน่เป็นดังเลี้ยงอายแน่ผู้เฒ่าแก่คนเต้าแก้มเขาผู้ใดดงก็ได้ของถ้าได้สิยังนี่อยู่บ่ตั้งเจ้าก็เป็นผู้ใดเดียวกันของสำคัญจะบ่แห้งมันไปที่แสนเสียใจ แค่นี้ นอ วันนี้ ไหลบ่ได้คักปานใดดอกพี่น้อง เวทีสิบ่ປົກກະຕິປານໃດ ส้นเกิบเตาะกันไปเตาะกันมาอยู่เนาะ <laughs> ມື້ນີ້ແມ່ນຈັ່ງໃດກັບພີ່ນ້ອງບ້ານເຮົາ
ปีนยาวแล้วกันนะ ก็หาเครื่องหลายๆเลยได้บาทนี่ต้องพูดว่าญาติผัวเนาะแม่เนาะ อ้าว แถวดีปานนี้เนี่ยมันจะชอบใจล่ะ โอ้ผัวนั่นเลย แถวดีชอบที่เอาไปเดาปากงูเห่ามันได้เนาะ จะใหญ่กว่าเก่า แถวดีปานนี้เอาไปเดาห้องแตนมันเด้ใหญ่กว่าเก่า บ่มี เก็บแต่นะพวกเขาเอาแต่หัวใจบ่ใส่ปุ๋ยแค่นี้แค่นี้อะไรอ่ะ พากัน เต้น เอ้ย มาอยู่กับพี่น้อง เอามอเตอร์ไซค์ยกสันปีนยาวแล้วค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม นี่ล่ะแม่นายอ่อนบอกว่าให้หานักร้องมา รอพอวุ่นวายสับสน ผู้ตายไม่เขา มาเห็นก็สุดเหลือตนลูกหนึ่งคนไปสิเอา ขออภัยพี่น้อง วันนี้มาบ่เต็มร้อยปานใดพี่น้อง เป็นจังไดก็ขอโทษขออภัยหลายๆช่วงนี้ แกะบ่ทัน บ่แม่นหยังดอก เมานำลำกลอนหลาย พ่อใหญ่ไทยหรือแม่นมักสิ่ง มักสิ่งอันยิ่งกับกระทั่งยังหลายๆ เดินกายเป็นขา มีแต่ขา เขาปลอมแต่งตัวมาสิ่ง ยิ่งเขาสิกางเกงมาใส่ มาใส่กางเกงขากับปอม กับปอมเดินละสิ่งเป็นผู้ขึ้น มาคู่สู่ในพ่อตา สั่งบ่กา ไปน้ำบ้าน มาพนันหมอก็ขับรถ คนมาต้ม คนมาต้ม คนมาต้ม
ครับ ความเหมือนที่แตกต่างของวัฒนธรรมที่หลากหลายของวัฒนธรรมแบบอีสานกับวัฒนธรรมแบบภาคใต้บ้านเรา ตรงนี้คือวิวัฒนาการของสังคมที่จะต้องมีการพัฒนา ที่จะต้องมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นี่คือสิ่งที่เราคือคนที่เป็นครูเนี่ยจะต้องเรียนรู้ จะต้องศึกษา เพื่อที่จะนำไปถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ ให้กับคนรุ่นหลังได้เข้าใจ ได้เรียนรู้ ซึ่งจะนำไปสู่ความมีสมานฉันท์ต่อกันในอนาคต